พาคุณผู้ชมไปดูภาพเครื่องบินค้นหาและกู้ภัยพลเรือน คือจีนเนี่ยเขาผลิตเอง ชื่อว่า เอ็ม เอ หกสิบ นะคะ ประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกที่ซีอาน เพื่อปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยทางทะเลและภัยพิบัติค่ะ บริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีนนะคะ หรือว่า เอวิก ผู้ผลิตเครื่องบินชั้นนำของจีนได้ประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรก เป็นภารกิจการทดสอบการบินตามกำหนดในเวลากลางวัน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ลงจอดที่สนามบินในเมืองซีอาน มณฑลส่านซี ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศค่ะเครื่องบินลำใหม่นี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเครื่องบินอเนกประสงค์ เอ็ม เอ หกสิบ Modern Arc ที่ผลิตในประเทศจีน แล้วก็ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม ออกแบบมาเนี่ยให้รองรับสถานการณ์การใช้งานที่หลากหลาย สามารถปฏิบัติภารกิจเหนือมหาสมุทรตามพื้นที่สูง และในพื้นที่ภัยพิบัติได้ด้วย อย่างเช่นในภาวะของแผ่นดินไหวน้ำท่วม แล้วก็การขนส่งบุคลากร ทั้งยังจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการค้นหาและกู้ภัยทางทะเลของจีนแบบมีนัยสำคัญ คือช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนองแล้วก็ครอบคลุมการปฏิบัติงานได้อย่างมากเลยค่ะ เครื่องบินลำนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะ ในแง่ของอุปกรณ์ค้นหาและกู้ภัยทางอากาศของประเทศ ตรงนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบรับมือเหตุฉุกเฉินทางทะเลของจีน โครงการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนการผลิตและส่งมอบส่วนประกอบหลักก็เสร็จสิ้นในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยการส่งมอบการประกอบขั้นสุดท้ายในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้นั่นเองค่ะ
ครับ